เจ็ด วิธีการล้างมือสะอาด หนึ่ง ฝ่ามือถูฝ่ามือ สอง ฝ่ามือถูหลังมือ สาม ถูซอกนิ้วมือ สี่ กำปั้นถูฝ่ามือ ห้า ถูนิ้วมือด้วยฝ่ามือ หก เกาเส้นลายมือ เจ็ด ฝ่ามือถูข้อมือ เด็กๆอย่าลืมล้างมือกันบ่อยๆนะคะ ด้วยความรักและห่วงใยจากโรงเรียนอนุบาลค่ายสุรนารี